เราไปดูกันในพื้นที่จังหวัดตากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุทกภัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองตากครับด้วยการพร่องน้ำจากหนองหลวงลงสู่แม่น้ำปิงเพื่อรองรับน้ำหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ครับ ที่บริเวณคลองโคกพลูอำเภอเมืองตากจังหวัดตากครับนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองตากด้วยการพร่องน้ำจากหนองหลวงลงสู่แม่น้ำปิงวันละประมาณ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรด้วยเครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วของโครงการชลประทานตากเพื่อรองรับน้ำหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่โดยสูบน้ำเพื่อพร่องน้ำในพื้นที่รับน้ำหนองหลวงอำเภอเมืองตากโดยมีเป้าหมายประมาณ หนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรผ่านคลองโคกภูลงสู่แม่น้ำปิงเพื่อเตรียมพร้อมป้องกันน้ำท่วมในเขตตัวเมืองตากหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ครับ
จากนั้นนะคะได้ลงพื้นที่ไปติดตามความพร้อมของคลองตาต่วน คลองสามวา และคลองระบายน้ำหน้าโรงเรียนผดุงปัญญาอำเภอเมืองตาก เพื่อเตรียมความพร้อมของเส้นทางการระบายน้ำเข้าออกบริเวณหนองหลวงด้วยค่ะ